สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
แม่นกกับพี่ต้นไม้วันนี้
ขอยืมหน่อย
ก่อนนอนคืนนี้แม่นกจะ ให้พี่ต้นบอกสีเพื่อนๆก่อนว่าไอ้รถพี่ต้นที่วางอยู่เนี้ยมันมีสีอะไรบ้าง โอเคไหมคะ
โอเค
ก่อนนอนนะคะ เพื่อให้ พี่ต้นได้จดจำว่า ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีรถไหนพี่ต้นเอาคันไหนก่อน
เอาคันรถดับเพลิง
ไหนยกให้เพื่อนดูซิรถดับเพลิงพี่ต้น มันมีสีอะไรบ้างแม่อันนี้หลบก่อน ไหนรถดับเพลิงมีสีอะไรบ้างคะ
สีแดง
ไหนตรงไหนสีแดงลูก
นี่
โชว์เพื่อนๆนี้ ตรงนี้สีแดงไหนลูกสีแดง อันไหนคะ สีแดงชี้เพื่อนตรงนี้สีแดงนะคะ แล้วสีอะไรคะ
สีน้ำเงิน
ตรงไหนสีน้ำเงินตรงไฟนี่นะคะให้เพื่อนดูหน่อยนี่พี่ต้นบอกว่าไฟตรงนี้สีน้ำเงินตรงไหนอีก
แล้วก็มีไฟสีดำข้างหลัง
ไฟด้านหลัง ไฟด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สีน้ำเงิน และนี่สีอะไรลูก
สีขาว
บันไดสีขาวยกให้เพื่อนดูหน่อย นี่นะคะ สีขาวไว้ แล้วมีสีอะไรอีก สีแดง
โอ้
สีขาว แล้วล้อสีอะไรลูก
สีดำ
ล้อสีดำ black นะคะ นี่นะคะ ล้อสี ดำนะคะ โอเค มีสีอะไรอีกนะ รถคันนี้
ล้อสีนี้
ล้อตรงนี้สีอะไรล่ะลูก สีอะไรครับ
สีเกร
สี grey เทา หรือ silver grey หรือ silver
สีเบอร์
silver นะคะ อันนี้ silver ล้อนะคะ ล้อ silver สีเงินนะคะ นอกจากสีดำ black แล้วก็ silver ข้างในสีเงินนะคะ คันนี้หมดหรือยัง หมดหรือยังคะ
ไม่อีกตัวนึงมี S กับ S กับ T F
พี่ต้นบอกว่ามีอะไรนะ ตัวอะไรนะลูก ตัวนี้ ตัวอะไรนะคะ
F
S ตัวนี้ตัว S นะคะ ตัวนี้ตัว
F
F นะคะ เรียนรู้ภาษาอังกฤษอีก2ตัวนะคะ S กับ F นะคะ คันนี้หมดหรือยังเอ่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วต่อไปคันไหนต่อ
คันนั้น
คันนี้ คันนี้ ต้นอยากได้คันนี้นะคะ
อุ๊ยคันนี้เราหมดแล้ว
คันนี้ ไม่เป็นไร อันนี้ คันนี้มีสีอะไรบ้าง
สีเหลือง
อันนี้สีเหลืองนะคะ yellow สีอะไรคะ
มีสี
สีอะไรเอ่ย นี่สีอะไร อันนี้สีอะไรให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่สีอะไรคะ
สีกาเก
สี grey คือ
เทา
สีเทานะคะ แล้วมีสีอะไรอีกคะ
สีเทามีสีดำ
มีสีดำตรงไหนสีดำเอ่ย ชี้ให้เพื่อนดูสิ
ตัวนี้
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สีดำนะคะ
แล้วก็มีล้อเป็น แล้วก็มีล้อ
แล้วก็ล้อสี
ดำ
ล้อสีดำเหมือนกันนะคะ
มีนี่ด้วย
แล้วหมดหรือยังคะ
วาง
มีสีอะไรอีก
อันนี้ มี8 8
8
2 3
ได้ตัวเลขอีก3ตัวนะคะนี่นะคะพี่ต้นบอกว่า
เจขยะ เจขยะ
มีเลขนี่นะคะมีเลขนี่นะคะมีเลข8มีเลข 2มีเลข3ภาษาอังกฤษว่าไง8
โอ้
8ภาษาอังกฤษว่า
one
eight นะคะ eight 2ภาษาอังกฤษว่า เลขอะไรนะ
four
two เลข3ภาษาอังกฤษว่า
three
three นะคะคันนี้หมดหรือยังคันนี้
หมด
หมดสีหรือยังคะ
แล้ว
หมดแล้วต่อไปคันไหนเอ่ย
รถขยะ
คันนี้เก็บแล้วนะคะคันไหนคะ
รถ เอารถขยะ
คันนี้
คันนี้รถโม้ปูนใช่ไหมมีสีอะไรบ้าง
มีสีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
orange
orange สีอะไรอีก
มีสีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษว่า
green
green นะคะ orange green และสีอะไรอีก
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดตรงไหน
มีสีดำ
สีดำข้างหน้าสีดำภาษาอังกฤษว่า
แบบ
black ล้อมันก็สีดำนะคะล้อก็สีดำ หมดหรือยังคะ
มีสีเกรย์
มีสี gray นี่นะคะตรงนี้นะคะสี gray คือสี
แม่ก่อนรถขยะ
เทานะคะสีเทาแล้วตรงหมดหรือยังคันนี้
หมดแล้ว
หมดแล้วเก็บค่ะคันไหนอีกคันใหญ่นี้ก่อนไหมคะ คันใหญ่นี้ใช่ไหมรถตุ๊กตาเอาไหมคะ เอารถตุ๊กตายังไม่เอาคันใหญ่เก็บไว้ก่อนนะคะ
ไม่ ไม่เอาอ่ะ ไม่นะ
บอกเขาด้วยมันมีรูปอะไรด้วยเนี่ยต่อไปคันไหน คันเล็กจิ๋วนี่นะคะมีสีอะไรบ้าง
มีสีแดงมีขยะ
มีสีแดงตรงนี้นะคะสีแดงภาษาอังกฤษว่า
เล่
red สีอะไรอีกคะ
มีสีเหลือง
ตรงนี้นี่ข้างบนด้วยนะคะข้างบนแล้วก็ตรงนี้สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า
Yellow
yellow แล้วหมวกนี่ล่ะหมวกคนขับนี่อะ
สีบลู
สี blue และล้อรถนี่ล่ะลูกล้อรถสีอะไร
สีขาว
สีขาวล้อรถสีขาวภาษาอังกฤษว่า
ว้า
white และนี้ล่ะตัวรถนี่ล่ะตัวรถสีอะไร
ว สีเขียว
สีเขียวเขียวอ่อนใช่ไหมคะภาษาอังกฤษว่า green ใช้ green ก็ได้นะคะ แล้วคันไหนอีก คันนี้เสร็จแล้วคันไหนอีกเอ่ย
โอเค
โอเคสองคันนี้เอาคันไหนก่อนครับ
เอาสองคันเลย
สองคันเลยพร้อมกันเลยบอกแม่ซิมีสีอะไรบ้าง
มีสีส้มกับสี
อันนี้สีส้มนะคะอันนี้สีส้มนะคะนี่ค่ะ
ม่วง มีสีม่วง
สีส้ม นี้สีส้มนะคะตรงนี้สีส้มอันนี้หมวกสี หมวกคนขับนี้สีอะไรนะ เนี่ยหมวกคนขับสีอะไรพี่ต้น ต้นครับหมวกคนขับสีอะไร
สีม่วง
สีม่วงนะคะ แล้วนี่ล่ะ ที่โม่เนี่ย โม่ปูนสีอะไรเอ่ย
สีเขียวอ่อน
สีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะ ล้อสีขาวเหมือนเดิม คันนี้เสร็จแล้ว ต่อไป คันไหนเอ่ย คันนี้ ตัวรถสีอะไรลูก
สีม่วง
ตัวรถสีม่วง หมวกคนขับสี
สี ม่วง
หมวกคนขับสีอะไรลูก
สีเขียวอ่อน
สีเขียวอ่อน
มันวิ่งเอง
โอ้มันวิ่งด้วย ตุ้ม โอ้ย คัน โอ้ย เอาใหม่ คันนี้ คันนี้ไม่เห็นวิ่งนะ แล้วคันนี้ล่ะลูก ชน ตกแล้ว เอาวิ่งไปนู่นดิ
โอ้ โอ้
คันนี้ก่อน คันนี้สีอะไรบ้าง คันนี้สีอะไรบ้างคะ
นี่สีเหลือง
ตรงนี้สีอะไรเอ่ยนี่นะคะ คันเล็กจิ๋วนี่นะคะ ตัวนี้สี ตรงนี้สี เหลืองใช่ไหมคะ yellow ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย นี้สีเหลือง อันนี้สีอะไรนะเนี่ย ปูนปูนข้างบนเนี่ย
สีเขียว สีเขียว
สีเขียวนะคะ
เหมือนกันเลย
อุ้ย เขียว แล้วล้อมันเราเห็นล้อไหม ล้อมันสีอะไรเอ่ย
สีม่วง
สีม่วงเพอเพอนะคะ หน้ารถไฟ สีอะไรครับ มีตาด้วยเห็นไหม สีอะไรคะ
สีขาว
สีขาวไว แล้วคันสุดท้าย คันนั้น ยังไม่ได้บอกเพื่อนเลย คันนั้นน่ะ มีสีอะไรบ้าง
สีเหลือง
สีเหลือง yellow แล้วก็มี
สีดำ
สีดำ black ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีคนสีส้ม
คนขับไหนไหน คนขับให้เพื่อนดูสิ คนขับอยู่ข้างในนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นสีส้มนะคะ เป็นสีส้ม หมดหรือยังวันนี้ก็ได้เรียนรู้สีกับพี่ต้นไม้กับแม่นกแล้วก่อนนอนวันนี้นะคะ
หมดเลย
ให้เด็กๆได้เรียนรู้นิดนึงก่อนนอนนะคะ นี่เป็นกิจกรรมเล็กๆให้เขาได้เรียนรู้สีใช่ไหมครับ ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับ ฝากติดตามใช่ไม่ใช่บอกแม่สิ ใช่ไม่ใช่
ใช่
ฝากติดตามช่อง 2TR Story พี่ต้นไม้กับน้องมีตังด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ใคร